สวัสดีครับผมก็วันนี้พบเกม Honkai Star Rail อีกเช่นเคยนะ เราก็จะมาอยู่กับทางด้าน Relic ของน้อง Fu Xuan นะครับผมหรือผมเรียกสั้นๆว่าน้องฟูแล้วกันนะฮะชื่อน้องยาวนะ ก็ Relic ที่ผมเลือกใช้เนี่ยจะเป็นในแบบที่ผมชอบและผมต้องการนะฮะมันก็จะมีแบบที่ดีกว่านี้ หรืออาจจะด้อยกว่านี้หรืออาจจะแบบนี้ดีที่สุดเนี่ยก็แล้วแต่คนเลือกจะใช้แล้วกันนะครับผมก็ดูผมไว้เป็นแนวทางแล้วกันนะสำหรับคนที่กำลังหา Relic ใส่อะไรพวกนี้นะผมรวมถึงประดับด้วยนะโอเค เราจะมาดูกันครับผม ทีนี้ผมจะให้ดูทางด้าน status ของผมก่อนนะฮะก็ผมทำเลือดน้องไว้ที่ 10,000นะครับผมก็อันนี้ส่งผลมาจาก Light Cone ด้วยแหละมาได้ถึงนะฮะ ก็เลือดน้อง 11,000นะฮะก็มี ATK 1,500นะฮะ Def 1,300ความเร็ว 104 อัตรา cri 40 cri damage 66นะครับผม ใส่ในเพิ่มนะฮะ เอฟเฟกต์ทำลายล้าง 40% ครับผมพลังงานที่ 135 นะฮะ แล้วก็อัตราการฟื้นฟูเนี่ยเพิ่มมาแค่ 12% นะครับผมอัตราสถานะ 24 ฮะแล้วก็ต้านทาน 40% นะครับผมเราจำตรงต้านทานไหมนะฮะ โอเคครับผมเราจะมาดูที่ Relic นะครับผม Relic ผมจะใส่เป็น 2 เซตรวมกันนะฮะก็คือเซตกราดกับเซตรองนะครับผมเรียกสั้นๆแล้วกันนะฮะก็เดี๋ยวให้ดูเซตตรงๆมันนะครับผมก็จะเป็นเซตหุ่นเหล็กเนาะไอเซตกราดนะฮะส่วนไอเซตที่ชื่อว่าเซตรองเนี่ยผมอ่านชื่อไม่ออกนะเขาเรียกว่ารองนะก็เป็นเซตใหม่ล่าสุดเนาะที่เพิ่งเข้ามาได้ไม่นานครับผมก็หวังว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะฮะ เพราะทีนี้ เราก็จะพูดถึงทางด้าน Relic 4 ชิ้นที่เราใส่ก่อนแล้วกันครับผมคือน้องฟูเนี่ยเป็นตัวละครที่รับ damage จากเพื่อนใช่ไหม รับ damage จากเพื่อนมาให้ตัวเองด้วยก็จะทำการแบบว่าจุกกับเพื่อนหน่อยนะครับผมถึงได้จะเยอะแต่มันโดนทีๆนะฮะ มันก็จะจุกเหมือนกันครับผมถ้าเกิดเราสู้กันในโลกทั่วไปในแผนที่แบบเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะไม่มีผลเลยครับผมเพราะว่าตัวน้องถึกแล้วก็ไม่มีวันตายในโลกธรรมดาแน่นอนนะฮะ แต่ถ้าหากเราลงไปในพวก Simulate Universe หรืออาจจะเป็นพวกแบบ มันชื่ออะไรนะไอ้ Forgotten Hall เพราะนั้นผมมันก็จะมีโอกาสตายเหมือนกันนะฮะ เพราะมันโดน damage หนักมากเพราะนั้นการใส่ลด damage ลงไปน่ะในมุมผมคือดีครับผมตัวน้องเองจะมี passive เนี่ยทำให้ทั้งทีมเนี่ยลด damage อยู่แล้วครับผมแต่เราลดเพิ่มอีก8เนี่ยก็เพื่อแบบว่า save เลือดในระดับหนึ่งครับผม แล้วก็เหมือนเดิมครับผมอีกเซตหนึ่งเนี่ยก็คือการเพิ่ม Max HP 12% นะฮะเหมือนเดิมฮะเราต้องการให้ Max HP เนี่ยมันสูงที่สุดเท่าที่ทำได้เพื่อ ให้อยู่นานขึ้นแล้วก็เมื่อตอนเลือดน้องถึง 50% หรือต่ำกว่าเนี่ยน้องจะฮิวตัวเองนอกจาก passive นะฮะก็ทำให้การฮิวขึ้นมา 80% เนาะยิ่ง Max HP เราสูงเนี่ยสมมติผม Max HP อยู่ที่ 11,000 เนาะผมก็จะฮิวที่ 8,000 ครับผมก็จะเต็มหลอดนะค่อนข้างจะเต็มนะครับผมก็ใช้คำว่าค่อนข้างแล้วกันนะอาจจะมีแบบไม่เต็มบ้างบางทีนะครับผมก็หลักที่ผมใส่ก็คือประมาณนี้ครับผมทีนี้ทางด้านประดับเนี่ยมันใส่ได้2แบบนะในมุมมองผมนะฮะทีนี้เราต้องมาดูก่อนว่าเรามันจะเป็นยังไงนะฮะไอ้ที่ผมใส่นี่คือ Broken Q นะครับผมก็คือเซตใหม่นะฮะเป็นเหมือน มันก็เป็นเหมือนของจีนนะผมว่าโอเคเป็นเหมือนของจีนแล้วกันนะฮะใส่2ชิ้นเนี่ยทำให้อัตราสถานะเพิ่มขึ้นต้านสถานะเพิ่มขึ้น 10% นะครับผมเมื่อต้านสถานะของผู้สวมใส่เท่ากับหรือมากกว่า 30% ครับผม crit damage ของทีมทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 10% นะฮะก็คือ crit damage ของทีมจะแรงขึ้น 10% นั่นเองครับผมหากเรามีต้านทานเท่ากับ หรือมากกว่า 30% ฮะซึ่งตัวละครผมมีอยู่ที่ 40% ฮะเพราะฉะนั้นก็ชิวๆเหลือๆนะครับผมก็ผมเลือกใส่เพราะว่าเอามา buff ทีมนะฮะอีกอย่างหนึ่งก็คือจะเป็นเซตนี้ครับผมเดี๋ยวนะ อันนี้ผมเซต heal เนี่ยเซต heal นะฮะ เซต heal เนี่ยก็ถ้าเกิดใส่2ชิ้นเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่ม HP ครับผมเพิ่ม Max HP สูงสุดเนี่ย 12% นะครับผมแล้วเมื่อความเร็วผู้สวมใส่เท่ากับหรือมากกว่า 120 เนี่ยจะเพิ่ม ATK ให้พวกเรา 8% นะฮะที่ผมไม่เลือกใส่นี้เพราะอะไรครับผมถ้าเกิดผมเลือกใส่อันนี้รองเท้าผมเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไปเป็น speed ครับผมก็คือความเร็วนั่นเองนะฮะซึ่งมันทำให้ HP ผมตกลงไปพอสมควรนะเว้นซะแต่คุณจะมีไส้ในแบบว่า มีตัวอย่างเปล่าวะเนี่ยไม่มีสักอันเลยนะจ๊ะ แม้แต่คุณจะมีออฟรองที่มันมีความเร็วนะฮะแบบว่าปะปนกันนะเอาอย่างละแบบอันอย่างละ4อย่างละ6เนี่ยมีทุกๆชิ้นนะผมมีทุกๆชิ้น รวมมาถึงไอ้พวกที่มีไอ้พวกแบบประดับพวกนี้ด้วยถ้าเกิดมันสะสมกันแล้วมันถึง120เนี่ย ผมก็แนะนำว่าไอ้เซตนี้เนี่ยจะดีกว่านะผมเซตตรงนี้นะเซตที่ชื่อว่าฟรีดนะผม จะดีกว่านะฮะแนะนำตรงนี้นะครับผมที่ผมไม่ใส่ตรงนี้เพราะอันเดียวเลยคือผมไม่อยากถอดรองเท้านี้ออกแล้วเปลี่ยนเป็น speed นะ แค่นั้นเองนะผมแต่ถ้าให้เลือกได้ถ้าเกิดผมทำได้จริงผมอยากใส่เซตนี้ซะมากกว่าเพราะมันเพิ่ม HP 12% แล้วก็เพิ่ม ATK ทั้งทีมอีก 8% นะฮะ ก็เป็น สิ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะดีที่สุดครับผมที่ผมทำได้ตอนนี้นะก็ถ้าเกิดในอนาคตผม มีแบบว่า relic ที่มัน ดีมีไส้ในเป็นความเร็วเนี่ย แล้วใส่แล้วมัน ถึง120ผมก็คงจะเปลี่ยนไปอันที่ผมพูดเมื่อกี้อยู่นะครับผมโอเคก็คลิปนี้สั้นๆแค่นี้ผมสำหรับการแนะนำใส่ relic นะฮะหากชอบใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยผมทั้งทางด้านเพจ
喧騒兼計算
beartv อันใหม่แล้วก็YouTube beartv ครับผมหรือจะไปรอดูคลิปเล็กๆน้อยๆจาก TikTok ก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมสวัสดีครับ
今日業務開始。残業はもう。